สวัสดีครับผมสำหรับคลิปนี้ ผมสิพาพ่อแม่พี่น้อง มาหูจักวิธีปักชำ แมงลักหรือผักอีตู่ กับโหระพาอย่างง่ายๆ ปักลงดินได้เลยไว้กินไว้ขายก็ได้ครับ แมงลักและก็โหระพาก็คือพืชสมุนไพรตระกูลเดียวกัน เป็นพืชที่ปลูกง่าย ขายก็ง่าย จะขึ้นได้ดีในดินร่วนซุย ที่มีความอุดมสมบูรณ์ และดินก็ระบายน้ำได้ดีเป็นพิเศษ ถ้ามีน้ำขังเขาจะตายไวครับ การปลูกจะใช้วิธีการเพาะกล้าและย้ายปลูกก็ได้ หรือว่าหว่านเมล็ดให้เกิดเองตามธรรมชาติก็ได้ การเก็บเกี่ยวก็สามารถเก็บเกี่ยวได้หลังจากปลูกประมาณ 30 ถึง 35 มื้อ จะเก็บเกี่ยว ได้ทุกๆ 15 ถึง 20 วันครับผมหลังจากที่เราตัดแล้ว เราก็สิ พรวนดินใส่ปุ๋ยรดน้ำ15 ถึง 20 มื้อเราก็ตัดอีกเทื่อหนึ่ง และอีกวิธีก็คือ การปักชำครับ ถ้าหากพ่อแม่พี่น้องนี่ไปกินก๋วยเตี๋ยว เห็นกิ่งก้านโหระพาก็อย่าเอาถิ่มเด้อครับ เราสามารถนำมาชำลงดินแล้วก็หมั่นรดน้ำเช้าเย็น ปลูกไว้กินในกระถางก็ได้ ครับและนี่ก็คือสวนผักของครอบครัวของผมเองครับผม สำหรับผักตัวใดที่ปลูกดูแลง่ายๆก็จะปลูกไว้กินและก็ขายเป็นรายได้เสริมก็ได้ครับ เดี๋ยวผมจะพาไปตัดกิ่งโหระพากับแมงลักเพื่อเอามาชำครับ ลักษณะกิ่งที่ชำต้องโตเต็มที่ หรือยาวจากยอดลงไปประมาณ 5-10 เซนติเมตร ตัดกิ่งให้พ้นจากขอเล็กน้อยเด้อครับเพื่อไว้ยึดดิน และจุดที่รากออกก็คือบริเวณใต้ขอครับ แล้วก็ใส่เสียมพรวนดินแล้วก็ปักลงไปให้ขอฝังในดิน แล้วก็รดน้ำตามทันที รดน้ำเช้าเย็น แล้วก็ช่วงกลางวันก็ให้หาภาชนะมาคลุมกันความร้อนจากแสงแดด ถ้าช่วงกลางคืนก็ให้เอาออกเพื่อให้ ผักของเฮานี่รับน้ำหมอกครับ เฮ็ดไปเรื่อยๆประมาณ อาทิตย์รากก็จะออก ต้นก็สิแข็งแรงบ่เหี่ยวเฉา ก็บ่ต้องเอาภาชนะมาคลุมอีกเลยครับผม ถ้าแต่เราเก็บเกี่ยวอย่างเดียว ฮะเก็บเกี่ยวไว้กินไว้ขาย นอกจากจะชำแมงลักกับโหระพาได้แล้ว เรายังเอาพืชผักบางตัวมาชำก็ได้ครับ เดี๋ยวผมจะไปตัดยอดบักเขือเทศมาชำให้เบิ่งก่อนครับ ก็สิใช้วิธีเดียวกันนี่แหละครับ ปักลงดินแล้วก็รดน้ำ หาภาชนะมาคลุมกันแดด ประมาณอาทิตย์ก็ออกฮากเช่นกันครับ ข้อควรระวังการปลูกแมงลักกับโหระพาใกล้กันเด้อครับ คือว่าแมงลักนี่จะกลายพันธุ์ คือถ้าเราปลูกใกล้กันแล้ว เขาก็สิกลายพันธุ์ จะมีลักษณะใบคล้ายๆใบโหระพา และก็มีกลิ่นคือโหระพาเลยล่ะครับ เอาไปใส่อ่อมนี่โอ้ย กินบ่ได้เลยครับ เป็นกลิ่นโหระพาครับผม ดังนั้นเราควรจะปลูกพืชทั้งสองชนิดให้ห่างกันเด้อครับ แต่ถ้าเอาโหระพาไปปลูกใกล้กะเพราก็บ่มีปัญหาเลยครับ หรือเอาแมงลักไปปลูกใกล้กะเพราก็บ่มีปัญหาเช่นกันครับ นี่แหละครับพ่อแม่พี่น้อง การเฮ็ดเกษตรเป็นงานที่เฮ็ดแล้วมีความสุข ค่อยเฮ็ดค่อยศึกษา เฮาสิเฮ็ดแบบเต็มสูตร เริ่มจากขั้นตอนเพาะแล้วปลูกก็ได้ หรือสิเฮ็ดแบบวิธีลัดด้วยการปักชำก็ได้ และผมก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ